สวัสดีค่ะ เบิ่งเขาไถนากันจ้ะ เบิ่งหมาข่อย มึงลงขี้ตมอีกกูฆ่าถิ่มเด้ พู้นพู้นมาละมาละ เห็นนกบ่ หมู่เจ้าเห็นนกบ่ เดี๋ยวเขาย่างไปทางพู้นน่ะ พี่ทูอย่าลง อย่าลงขี้โคลนนะลูก แม่อาบน้ำให้หนูแล้วนะ ยังไม่มีใครเข้ามาเลย ยังมีผู้ใดเข้ามาเลย บูนก เห็นนกบ่พี่น้องเอ้ย หมู่เจ้าเห็นนกบ่ นั่น นกกระยางขาว อย่าลงน้ำนะลูก อย่าลงน้ำนะลูก อย่าไปใกล้ขี้โคลนนะลูก ไปใกล้ขี้โคลนนะลูก เบิ่งเขาเจ้าไถไร่ไถนา ซูมอีกนิดนึง ซูมอีกนิดนึงพู้นนะพู้นนะ ยามไถนายามใด นก นกกระยางเต็มหนึ่ง แบตก็สิเบิดเด้อน่ะ เบิ่งหมาข้อย <laughs> เบิ่งหมาข้อยบ่มีผู้ใดเข้ามาเบิ่งจักคนเนาะ บ่มีผู้ใดมาจักคน สวัสดีเพื่อนๆ <laughs> เบิ่งนกทีเบิ่งนก เบิ่งนกเต็มหนึ่ง นกกระยางขาว นกเอี้ยง ปกติมีนกปากห่างเต็มหนึ่งแล้วนี่มื้อนี้ไปไสเบิดบุนี่ สวัสดีจ้า มาเบิ่งเพิ่นไถนาจ้า อันนี้บ่แม่นไถดอกมั้งนี่จั่งใดขูดไถบัดอย่าลง อย่าลงน้ำนะลูก อย่าลงน้ำนะลูก อาบน้ำแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ ลูกๆหลานๆ มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้อแถวนี้เพิ่นเฮ็ดนาอยู่ตั้งหลายรอบเด้อ แถวลาดหลุมแก้ว เขาเจ้าเฮ็ดนาตั้ง ปีละสามเที่ยสี่เที่ยพู้นเดะ อันนี้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดช้าเพิ่นบ่ได้เผาหญ้าเพิ่นบ่ได้เผาตอเฟียง อย่าลงน้ำนะ เพิ่นบ่ได้เผาตอเฟียงเพิ่นก็เลย อาๆๆๆเห็นนะเห็นนะอย่าลงน้ำนะอย่านะ สวัสดีสี่ท่านค่ะ เด้อมาเบิ่งไร่เบิ่งนานำกัน พู้นน่ะ อันนี้เขาเอิ้นรถอิหยังเกาะ อาๆๆๆ no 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 อย่าจ้ะ อย่าหาทำอย่าหาทำ อย่าหาทำเด้อ อาบน้ำแล้วเด้อเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วเด้อ พู้นโน่นรถมาแล้วเห็นไหม มาทางนี้มาทางนี้ มานี่มานี่มา มาเข้าบ้านเราเร็ว ไป รถกำลังจะเดินมา สวัสดีห้าท่านเด้อ <chuckles> หมู่เจ้าว่าคือบักเล็บแมวบ้านเราบ่ <laughs> อ่ะเดินเดินเดินรถมาแล้วเดี๋ยวรถเหยียบเอา เดี๋ยวขี้โคลนกระเด็นใส่ อ่ะเลี้ยวเข้าบ้านเลยนะ เลี้ยวเข้าบ้านเลยเลี้ยวเลย เลี้ยวเข้าบ้าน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 เออ อ่ะเดินสิเดิน เดี๋ยวท่าเบิ่ง ท่าเบิ่งนกแล่นนำก้น ท่าเบิ่งนกแล่นนำก้นรถ พู้นน่ะนกเต็มหนึ่ง เบิ่ง เบิ่งนก เบิ่งนกจ้ะเบิ่งนก ออนซอนนกหากิน โอ้ย ในเวลาไถนามันก็มี มีหอย มีหอย มีหนอน ให้นกกิน นกอะ น่ะเห็นไหม กินจับๆอยู่ นี่เด้อ หอยอีเอียง นกกระยางขาว มาได้ไผคิดฮอดบ้านก็มาเบิ่งนำกัน ก็คือคือบ้านเฮานั่นล่ะมั้งเนาะ ไทยอีสานบ้านเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกัน พู้น เนี่ยนก นกเต็มหนึ่งจักมาแต่ทางใดแด่ โอ้ยแบตก็สิเบิดหั้นนี่ แบตก็สิเบิดเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ พู้นน่ะนก นกอันนี้มันกินได้บ่ฮึ <laughs> คิดหาแนวกินแล้วบัดนี้ <laughs> นกอันนี้เขาอนุรักษ์อยู่บ่นกกระยางนี่ แต่ว่าไถไร่ไถนานี่มาเต็มหนึ่ง พู้นน่ะ ฝั่งที่ทางฝั่งทางนี้นกเอี้ยง กับนก นกกระยางแดง แม่นบ่ฮึ มันโตออกแดงแดงเทาๆ อะทางพู้นกระยางขาว ทางพู้นกระยางขาว เออ ว่าไงพี่ทู เดี๋ยวแม่ดูเขา แม่ดูเขาไถนาก่อนแป๊บหนึ่ง อีกรอบหนึ่งก็จบแล้วแหละ สวัสดีแปดท่านจ้า พูดนกบินนำหน้าล่ะ <chuckles> เออ นกก็สนุกเพราะนก เออ เบิ่งเขามี มี เบิ่งเขามีความสุขเนาะ บินว่อนเชียว พู้นน่ะ ไปแล้ว อยู่ เดี๋ยว อยู่ข้างหลังเต็มหนึ่งเห็นไหม หากินหนอน หากินหอย จน จนแผ่นดินสิสะเทือน <chuckles> จนแผ่นดินสะเทือน อา โอ๊ย สมัยแต่กี้เนาะ สมัยแต่ สมัยแต่น้อยน้อย ตอนนี้ก็หกสิบ ย้อน ย้อนกลับไปตั้งแต่สมัย สมัยห้าสิบปีที่แล้วเนาะ เลิกโรงเรียนมาก็ คันมีน้ำเอาะเจาะส่ำนี้เนาะ มีน้ำเอาะเจาะส่ำนี้ก็ไปหาส้อนฮวกแล้วเดะ เห็นบ่ คุมื้อนี้มันมีอยู่บ่ฮึ ส้อนฮวกส้อนหยัง พู้นน่ะ เว้าแล้วก็คิดฮอดบ้าน บ้านเราก็แห้งแล้งคักเดะ โอ๊ย ข้อยล่ะคิดฮอดบ้านเบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ คิดฮอดชาติสมัยแต่กี้เนาะ สมัยแต่น้อยน้อย <chuckles> เอ้ย จั่งแม่นมีความสุขสมัยแต่น้อยน้อย บ่ได้คิดอิหยังหลาย บ่ได้คิดอิหยังหลาย หากินหาอยู่อย่างเดียว พู้นน่ะ นก นกก็มีความสุขเพราะนก นกก็มีความสุขเพราะนก ไปแล้ว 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 บินแข่งกันแล้วบัดนี้ <chuckles> เออ จ้ะ เบิ่ง เบิ่งมันแล่นนำก้นรถ เต็มหนึ่งเบิ่งแหน่ โอ๊ย แบตข้อยก็เบิด ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาเบิ่ง แบตข้อยสิเบิดข้อยลงแล้วเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า